จัดรถเก๋งผ่อนสบายฟรีดาวน์ได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากกับเจ้าโตโยต้ายาริสเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นผ่อนค่างวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากที่สำคัญขับฟรี เก้าสิบ วันดูคลิปไปมารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินจังหวัดสุราษฎร์จัดรถเก๋งเข้าใหม่พี่ๆคะเอาใจแบรนด์โตโยต้ายาริสแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นหลักพันเท่านั้นพี่ๆคะฟรีดาวน์ได้ออกง่ายฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดคลิปเต็มรอบๆคันสำหรับเจ้ายาริสคันนี้กันเลยจ้า และนี่ก็คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้พี่ๆค่ะเป็นเก๋งอีโคคาร์แฮชแบ็กห้าประตูสำหรับสาวๆหรือคุณผู้ชายท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กสภาพสวยจากคันนี้เลยนะคะ ผ่อนหลักพันฟรีดาวน์ได้ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากที่สำคัญพี่ๆค่ะตัวนี้ไมล์หลักหมื่น เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบๆคันกันนี้กับน้องแป๊บกันเลยจ้า คันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมโลโก้โครเมียมอยู่ด้านหน้านะคะแล้วก็โคมไฟหน้าสวยใสไม่มีร่องรอยการแตกร้าวเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนพี่ๆค่ะกระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีขาวดูสวยงามมากๆเลย ตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้และไม่มีรถติดแก๊สพี่ๆใครตามหารถเก๋งผ่อนหลักพันจัดคันนี้ได้เลยผ่อนง่ายนะคะผ่อนสบายนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของตัวล้อก็จะเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานพี่ๆมีฝาครอบสภาพสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวยางก็ได้ยางตัว หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า ตัวนี้ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆแบบนี้กันไปเลยจ้ะพี่ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ ล้อนะคะ แบบจัดมาให้สภาพพร้อมวิ่งงาน ในส่วนของตัว ล้อนะคะ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทมาแต่อย่างใดพี่ และรุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวทับทิมนะคะกระพุ้งแก้มด้านข้างสภาพสวยๆ กระจกบานหน้านะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาให้เลยค่ะพี่ๆคะส่วนทรงน่ารักนะคะทรงมินิมอลน่ารักแบบนี้นะคะพี่ๆไม่ได้มีมาบ่อยและผ่อนสบายด้วย ตัวนี้กระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่บานประตูอีกด้วย เบ้ามือจับของตัวน้องก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพี่ๆค่ะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดมาชมรายละเอียดด้านใน ตัวนี้นะคะน้องเป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้สามารถตรวจสอบแผ่นเพจได้เลยนะคะพี่ รหัสเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี นะคะ ตัวน้องไม่มีรอยถอดพี่ๆค่ะ นี่สภาพสวยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแบบขออนุญาตให้ชมในส่วนของรายละเอียดตัวเม็ดอาร์พี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์กลมสวยเดิมโรงงานมาอย่างแน่นอนจ้า นี่นะคะ สภาพตัวรถต้องบอกเลยว่า ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้รีบตัดสินใจเลยพี่หรือติดต่อด่วนๆหาน้องแป๊บมาได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แปด หก เก้า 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 ในส่วนของดีไซน์แผงประตูด้านในก็จะคุมโทนแบบสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปกระจกปรับลดด้วยไฟฟ้านะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยนี่เลยจ้า เดี๋ยวมาต่อกันที่อีกหนึ่งบานพี่ๆตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ เปิดมาที่ด้านในอีกหนึ่งบานพี่ๆตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้อีกด้วยนะคะ ระบบ safety สำหรับเด็กก็โอเคเลยนะคะ ตัวนี้มีแฮชแบ็กถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยเจ็ดตำแหน่ง แล้วก็ตัวน็อตสวยเดิมพี่ๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ รายละเอียดภายในของตัวน้องก็จะคุมโทนแบบเบาะสีดำพี่ๆ เดินได้แบบสีน้ำเงินนะ ตัดแบบสวยๆเลย ด้านในทรงซอกประตูนะคะ สวยๆลำโพงต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้าอย่างเพียงแป๊บแจ้งไปเลยพี่อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันต่อเลยพี่ ตัวนี้นะคะ สภาพตัวรถสวยเดิมรอบคันเลยนะคะนี่ สีขาวนวลสวยงามมากนะคะ ตัวกระจกนะคะ ตัวนี้เดิมๆจากศูนย์โตโยต้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ ตัวด้านหลังก็จะมีตัวปัดนะคะ น้ำฝนนะคะ ตัวนี้ให้ด้วยโลโก้ด้านหลังจากศูนย์โตโยต้าเปิดมาที่บานด้านในพี่ๆค่ะ ตัวนี้น็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปียกนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดตัวน็อตพี่ๆค่ะ สภาพคือสวยตัวนี้สามารถบรรจุนะคะ หรือใส่สิ่งของได้เยอะกันเลยทีเดียวด้านหลังตรงนี้ แล้วก็เบาะแถวที่สองด้านในก็สามารถปรับเอนเป็นแนวราบได้เลยพี่ๆขออนุญาตเปิดให้ชมรายละเอียดรุ่นนี้ จะไม่มีในส่วนของตัวล้อสแปร์เพราะว่าตัวปีใหม่ๆ เขาจะให้ในส่วนของตัวน้ำยาเคลือบล้อมานะคะ แล้วก็มีไฟหนึ่งดวงนะคะ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็จะมีตะขอแขวนนะคะ รองรับน้ำหนักได้ประมาณสองกิโลพี่ๆค่ะ สภาพด้านหลังตรงนี้กว้างขวางโอโถงมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บไปต่อกันที่อีกหนึ่งฝั่งของตัวรถพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ สีน้องสวยเดิมมากๆนะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้ด้วย เปิดมานะคะ อีกหนึ่งบานพี่ๆกระจกนะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาให้ดีไซน์ภายในนะคะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือร่องรอยการแตกร้าวร่องรอยการชำรุดไม่มีเลยพี่ๆสภาพตัวน็อตสวยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งบานพี่ๆนี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บสปาขัดสีมาให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆสำหรับใครที่ชื่นชอบด้านในก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างที่แป๊บแจ้งไปเนาะเดินได้ด้วยสีน้ำเงินสวยๆพื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวนี้มี เอส อาร์ เอส Airbag อย่างที่บอกไปเจ็ดตำแหน่งพี่ๆแล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้สภาพสวยงามมากนี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ ด้านในฝั่งคนขับกันต่อเลยพี่กระจกทุกบานจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ กระจกปรับลดด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะพี่พี่คะน็อตสวยเดิมคันนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ชมอีกนิดนึง ตัวน็อตต่างๆพี่พี่ขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวน้องพี่ๆเม็ดอาร์คกลมสวย ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมาเลยนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวกุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction เลขไมล์ของตัวน้องพี่ๆ ตัวนี้ไมล์แค่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นพี่ๆค่ะ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันปรับแอร์ต่างๆนะคะ ความแรงทิศทางต่างๆ ใช้งานได้หมดเลย แล้วก็มีช่องใส่แก้วให้อีก สองตำแหน่งพี่ๆ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยๆ แล้วก็มีช่อง power outlet มาให้นะคะ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นี่ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะให้ด้วย แล้วก็มีเก๊ะด้านหน้าให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้พร้อมกับใส่ book service ต่างๆ ด้านในนะคะ สภาพคือสวยมามากค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ สภาพตัวเบาะก็ยังคงสวยพี่ๆค่ะนี่ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่าร่องรอยการชำรุดนะคะ ตัวฝ้าด้านบนพี่ๆดู ตัวนี้ก็จะให้คุมโทนด้วยโทนสีดำดูแลรักษาได้ง่ายพี่ๆตัดกับสีด้านนอกของตัวรถเป็นสีขาวมีตัวม่านบังแดด ตัวไฟต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลย แล้วก็ไฟด้านในก็เปิดปิดใช้งานได้ง่ายปกติเลยพี่ๆค่ะ ตัวนี้ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากพี่ๆช่างมาให้อีกด้วยนะคะ มากกว่า สามสิบ รายการนะคะ บอดี้ภายในรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะพี่ๆ กว้างนะคะ ภายในก็กว้างนะคะ นี่ห้องผู้โดยสารก็ดูกว้างขวางโอโถงเหมือนกันพี่ๆ ใครที่กำลังตามหารถแฮชแบ็กห้าประตู กับเจ้าโตโยต้ายาริสจากคันนี้เลยพี่ๆสภาพสวย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเปิดห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาเปิดถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้เปิดง่ายนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ๆค่ะ ให้ดูสภาพรอบคันคือตัวน้องยังคงสภาพสวยนะคะ เป็นรถเก๋งเล็ก นักศึกษาจบใหม่หรือพนักงานเงินเดือนนะคะ ชาวสวนทุกอาชีพนะคะ ที่สามารถตรวจเช็คได้ตรวจสอบได้พี่ๆค่ะ มาออกรถกันแป๊บได้เลยนะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี พี่ๆค่ะ ตัวนี้ ที่สำคัญน้องเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รองรับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้นะคะ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะพี่ๆ สภาพคือสวยมาก นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวน้องฝั่งซ้ายกันก่อนเลย สภาพตัวน็อตสวยเดิมพี่ๆค่ะ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะ ตัวนี้ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะพี่ๆขานี่ มีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้อีกด้วยน็อตฝั่งด้านขวาของตัวรถนะคะ ให้ดูเม็ดอาร์คมอกพี่ๆค่ะก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากพี่ช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการเปลี่ยนถ่ายของเหลว ตรวจเช็คหม้อแบตเตอรี่ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยพี่ๆสูงสุด สอง ปีหรือ หมื่น กิโลขึ้นอยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ใครที่กำลังตามหาในส่วนของตัวรถเก๋งอีโคคาร์เครื่องพันสองรุ่นประหยัดน้ำมันผ่อนสบายออกง่ายฟรีดาวน์ได้ จัดรุ่นนี้เลยพี่ๆขาแบบบอกเลยตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่กำลังตามหารถเก๋งนะคะสภาพสวยรถไม่จุกจิกสวยอึดถึกทนต้องรุ่นนี้เลย เจ้าโตโยต้ายาริสนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า โตโยต้ายาริสนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นวันนี้แป๊บจัดมาให้แล้วนะคะว่าพามาชมรายละเอียดรอบคันสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใดที่กำลังมองหาสีขาวสภาพสวย คันนี้จัดได้เลยพี่ๆขาจัดง่ายออกง่ายฟรีดาวน์ได้ที่สำคัญน้องมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษนะคะสำหรับไลฟ์นี้หรือคลิปนี้ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดจัดดอกเบี้ยสุดพิเศษมาให้ลูกค้าประวัติดีนะคะก็ฟรีดาวน์ไปได้เลยฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้นะคะสนใจนะดูคลิปนี้นะคะน้องแป๊บให้ส่วนลดทันทีไปเลย ห้าพัน บาท สนใจโตโยต้ายาริสคันนี้รีบติดต่อหาน้องแป๊บมาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะสนใจคันนี้รีบติดต่อหาน้องแป๊บด่วนด่วนๆมาได้เลยพี่ๆค่ะน้องเพิ่งเข้ามาเลยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆคิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวย จังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่ๆคะ location ทักหาน้องแป๊บมาได้เลยเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย